ชรศิลป์โฆษกพรรคประชาชนมากค่ะสวัสดีค่ะ
អញ ឲ្យខ្ញុំ តែ របស់
ขอบคุณมากครับ
តែ មើលឲ្យ
ขอบคุณค่ะ
បើវាដាក់ចុះទៅឡើងវា
ประเทศ ถ้าถามว่าตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงคะจะเริ่มพรุ่งนี้
មើល ឡើងមើល ឲ្យអស់
8 นาฬิกาแล้ว
ก็พร้อมครับคือความจริงเราก็มีการเตรียมการมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับความจริงต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งแรกกับนายกแพทองธารอย่างเดียว
អា ហើយ វាដល់ បាយ ខ្ញុំពី ឲ្យពី ណាយល់
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่หลังจากการเลือกตั้งปี 66 นะครับเพราะว่าตอนสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยเราเคยมีการเตรียมการไว้ในระดับหนึ่งแต่ว่าพอจะมีการ
ហើយ
พิจารณายื่นญัตติเปิดไม่ไว้วางใจเนี่ย
តែ1 គីឡូដែរ ខាងណា
เผอิญว่ามีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีพอดีนะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยถอดถอนคุณเศรษฐาก็เลยทำให้เวลามันก็เลยล่วงเลย
តែ
มีการสะสมข้อมูลมาในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มารอบนี้ก็ เรียกว่าเป็นครั้งแรกหลังจากการเลือกตั้งปี 66 ครับก็จะพยายามทำเต็มที่นะครับผมคิดว่าในมุมหนึ่งมันก็เป็นหน้าที่ฝ่ายค้านอยู่แล้วในการทำหน้าที่การตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอะไรที่เราเห็นว่ามันไม่ชอบมาพากลอะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นการบริหารนโยบายที่ผิดพลาดร้ายแรงและส่งผลกระทบต่อชีวิตพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องสังคมก็ตาม
លោក ត្រឡប់ទៅមើល
แต่ในอีกมุมหนึ่งผมคิดว่าประชาชนก็จับตาดู
ក្រោម ដៃត្រឡប់
ฝ่ายค้านด้วยโดยเฉพาะพรรคประชาชนในมุมที่ว่า เขาถ้าเขาไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดครับในการเลือกตั้งครั้งถัดไปรัฐบาลชุดนี้เนี่ยและเขาไว้วางใจใครได้บ้างเนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องเป็นการผสมผสานทั้งตรวจสอบถึงสิ่งที่ผิดพลาดของรัฐบาลชุดนี้รวมถึงการแสดงศักยภาพของฝ่ายค้านและก็ความพร้อมในการเป็นรัฐบาลของพวกเราให้เห็นด้วยอีกทางหนึ่งครับ
ค่ะ มีความน่าสนใจหลายอย่างมากกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะคะ เอาตั้งแต่ เรื่องก่อนที่จะยื่นญัตติด้วยซ้ำนะคะ ที่กว่าที่จะได้ข้อสรุปลงตัวว่าญัตติของทางฝ่ายค้านนะที่ผู้นำฝ่ายค้านนะคะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเสนอเนี่ยซึ่งตอนแรกมีชื่อคุณทักษิณชินวัตรนะครับก็เกือบที่จะไม่ได้บรรจุวาระแล้วนะคะแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนนะคะมาใช้คำว่าบุคคลในครอบครัวแทน แล้วก็ตอนนี้ก็แว่วๆด้วยนะคะคุณพริศว่า กรณีที่ไอ้คำที่ยื่นญัตติไปที่ขีดค่าเขียนด้วยลายมือ มีการท้วงติงมาจากทางฝั่งรัฐบาลด้วยซ้ำนะว่ามันนี่มันถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็พรุ่งนี้เชื่อเลย เปิดสภามานี่ต้องหาเรื่องนี้กันก่อนแน่นอน
ครับก็ความจริงผมเป็นสสสมัยแรกเนาะก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกโดยตรงของผมเหมือนกัน แต่ผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับก็ถามสสคนอื่นที่อาจจะเป็นสสสมัยที่2เนี่ยว่าในอดีตเนี่ยเวลามันมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันมีอุปสรรค ขนาดนี้หรือเปล่านะครับ แน่นอนที่ผ่านมาเราก็เคลียร์กันไปทีละเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวเนื้อหาในญัตตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนวันจำนวนชั่วโมงซึ่งก็ได้มีการถกเถียงได้มีการ พยายามจะเคลียร์อุปสรรคไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นมีเรื่องใหม่เข้ามาอีกครับเรื่องว่าการแก้การขีดค่าเนี่ยมันเพียงพอหรือไม่นะครับแม้ว่าทางประธานสภาทางเลขาธิการสภาก็ออกมายืนยันเองว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับยืนยันทั้งณเวลาที่คุณณัฐพงศ์ขีดค่าจนถึงวันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมก็เลยหวังว่าจะไม่มีอะไรนะครับหวังว่าจะไม่ใช่
អស់វា អានោះដូច តែ អត់ចេះ នេះ តាម យ៉ា
หวังว่าจะไม่ใช่ความพยายามในการพยายามจะสกัดกั้นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นได้ครับเพียงแต่ผมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ จริงคุณถาปณี ติดตามข่าวการเมืองทำข่าวการเมืองมานานก็น่าจะพอเปรียบเทียบได้ดีกว่าผมว่าที่ผ่านมามันเจออุปสรรคขนาดนี้หรือเปล่าในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม นะก็เรียกว่าก็มีอยู่ก็เรียกว่าหลายเม็ดทีเดียวนะคะกว่าจะเริ่มเปิดอภิปรายกันมาได้เนี่ยค่ะทำให้ ตอนนี้ทุก เรียกว่าเป็นการจับตาและการกับการอภิปรายไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะซึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเรียกว่าทำลายประวัติศาสตร์หลายอย่างเลยนะเอาประวัติศาสตร์ตั้งแต่เรื่องที่ว่าจะยื่นได้ยื่นไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของเวลา นะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลโดยเฉพาะอภิปรายนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรในครั้งนี้เนี่ยไม่เคยเลยค่ะที่จะลากยาวตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงตี 5:30 นี่จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่เราจะอภิปรายกันแบบอดหลับอดนอนรวมถึงนักข่าวก็จะรายงานข่าวกันแบบอดหลับอดนอนเหมือนกันค่ะใช่ไหมคะคุณผลิต
ครับคือความจริงเรื่องนี้ผมอธิบายสั้นๆนิดเดียวนะว่าทางพรรคฝ่ายค้านเอง พรรคประชาชนเองเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะให้การประชุมมันลากยาวไปถึงตี 5 ผมคิดว่าไม่เป็นประโยชน์ใครเลยนะครับ
อืม อืม
การประชุมมันก็มีโอกาสที่จะไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าแน่นอนร่างกายของผู้อภิปรายผู้รับฟังคณะรัฐมนตรีท่านนายกเองรวมถึงสสที่อาจจะมาพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับพี่น้องประชาชนที่ติดตามก็ไม่สามารถติดตามได้อย่างเต็มที่ณเวลานั้นนะครับรวมถึงคนทำงานทุกคนแหละครับทั้งที่สภาทั้งพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็ทำงานด้วยความลำบากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยไม่เคยเป็นความประสงค์ของพรรคประชาชนอยู่แล้วที่ต้องการจะให้การประชุมมันลากยาวไปถึงตี 5:30นะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราทบทวนนะครับการเจรจาทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงครั้งนี้เนี่ยที่ผ่านมามันคุยกันบนพื้นฐานของชั่วโมงใช่ไหมครับ ถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่รัฐบาลก็ยืนยันว่าเป็น 23+7 ก็คือ 23 ชั่วโมงฝ่ายค้าน 7 ชั่วโมงฝ่ายท่านนายกนะครับทางเราในตอนนั้นก็บอกว่าเราฝ่ายค้านขอ 30ไม่รู้บวกรัฐบาลเท่าไหร่สมมติตั้งไว้ก่อนว่า 7 มันก็คือ 37ก็คือเถียงกันอยู่ว่าทั้งหมดจะ 30 หรือ 37 ชั่วโมงอันนี้ยังไม่นับเวลาประธาน ในที่สุดมันก็เถียงไปเถียงมาแล้วก็ พอมาลงเอยที่ 28 บวก 7 มันก็คือ 35 ชั่วโมงนะครับถ้าบวกของประธานอีกก็รวมเป็น
อืม
37 ดังนั้นเนี่ยพอเราตกลงเรื่องจำนวนชั่วโมงแล้วเนี่ยความจริงมันไม่ได้มีความจำเป็นนะครับว่าจำนวนชั่วโมงเหล่านั้นจะต้องไปยัดอยู่ใน 2 วัน ความจริง 37 ชั่วโมงเนี่ยมันสามารถกระจายไป 3 วันได้ก็จะทำให้ฝ่ายค้านก็ไม่ได้ชั่วโมงเพิ่มขึ้นนะครับเราไม่ได้สามารถอภิปรายวิจารณ์นายกได้มากขึ้นเลยแต่อย่างน้อยมันไม่ได้มายัดกันอยู่ใน
อืม
2 วันมันก็กระจายไปใน 3 วัน
อืม
นะครับ
อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยผมไม่รู้ทำไม ดึงดันว่ายังไงก็ต้องเป็น2วัน คือยังไงจะเป็นวันที่จะเกินไปเป็นวันที่3ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าไปมีมติครม.
หรือว่าอาจจะมีข้อตกลงอาจจะไม่เชิงเป็นมตินะครับแต่ว่าเป็นข้อตกลงในประชุมครม.ว่าจะมีการประชุมครม.สัปดาห์นี้เป็นเช้าวันพฤหัส ก็เลยมาบอกว่าดังนั้นเนี่ยจะอภิปรายลากไปถึงวันพุธไม่ได้เพราะข้อบังคับการประชุมบอกว่าถ้าอภิปรายถึงวันพุธมันต้องโหวตอีก1วันรุ่งขึ้นคือโหวตเช้าวันพฤหัสและไปตรงกับประชุมครม.
อืม อืม
คำถามที่ผมมีคือว่าแล้วคุณไปนัดประชุมครม.ตรงนั้นทำไมเนาะ แน่นอนผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ารัฐบาลก็อาจจะมีภารกิจอื่น แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นภารกิจที่สำคัญมากระดับหนึ่งนะครับเกิดขึ้นปีละครั้งแล้วก็ถือว่าเป็นกลไกหลักเวทีหลักที่ฝ่ายค้านสามารถใช้ได้ในการตรวจสอบรัฐบาลดังนั้นเนี่ยผมก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่มันไปจบที่
อืม อืม อืม
ตี 5:30เนี่ยผมเรียนตามตรงก็คือมาจาก ความ ต้องการของรัฐบาลก็แล้วกันที่จะต้อง ยังไงก็ได้ก็ล็อกไว้2วันเท่านั้นไม่สามารถเลยไปวันที่3ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามตรงๆนะครับว่าแก้ปัญหาเรื่อง ตี 5:30ยังไงเนี่ย
อืม
ไม่ต้องเพิ่มชั่วโมงไม่ต้องเพิ่มสักนาทีให้ฝ่ายค้านก็ได้คุณแค่กระจายจำนวนชั่วโมงไป3วันเนี่ยผมคิดว่าทุกคน
อืม
happy หมดครับ
อืมแต่ทีนี้พอเดี๋ยวอภิปรายแล้วมันจะอยู่กันยังไงตีห้าเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะมันไม่ใช่แค่สสในสภานะเจ้าหน้าที่สภาเจ้าหน้าที่ที่ถ่ายทอดแม้กระทั่งสื่อมวลชนหรือโอ้ก็ต้องแล้วทุกคนต้องอยู่จนถึงตีห้าหรือเปล่าหรือว่าก็แล้วแต่ว่าแบ่งสลับกันไปนอน
คือก็ ผมก็เห็นใจนะครับอันนี้ก็ตรงเห็นใจคนทำงานนะครับเพราะว่าอย่างข้าราชการสภาเองใช่ไหมครับก็กลายเป็นว่าต้องอยู่กันจนถึง
อืม
ดึกดื่นแล้วก็มีเวลาพักผ่อน ระหว่างวันค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าทางสภาเตรียมการจัดการไว้อย่างไรนะครับก็หวังว่าทางสภาจะมีการเตรียมการในการเราก็
ในศัพท์ฉายาที่เขาให้ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบให้เห็นเนี่ยในความที่โอเคคนวัยเดียวกันแล้วก็ มันจะมีภาพใหม่ในสภาที่นายกกับผู้นำฝ่ายค้านน่ะคือก็จะประกบคู่ชัดเจนเลยว่าเนี่ยเป็นคนแบบวัยนี้นะคะก็จะอาจจะมันความน่าสนใจตรงนี้ว่าวิธีการในการที่จะแบบอภิปรายการตอบโต้กันเนี่ยจะเป็นยังไง
ความจริงอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจของสภาไทยเหมือนกัน
อืม
ต้องบอกว่า แม้ว่าเราคงทำดีกว่านี้ได้แต่ว่าต้องยอมรับว่าสัดส่วนคือโสดด้วยกันก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เลือกจะโสดด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกกระอักกระอ่วนอะไรนะครับไม่ได้คิดว่าเราไปตระบัดสัตย์อะไร
อืม อืม
ผมว่าพรรคที่เคยบอกว่าจะไม่ร่วมกับพรรคนึงแล้วไปร่วมกับพรรคนั้นจนเกิดสถานการณ์แบบนี้มากกว่าที่น่าจะเข้าข่ายข้อวิจารณ์นั้นนะครับ แต่ข้อวิจารณ์นั้นมันถ่ายทอดมาที่พรรคเราไม่ได้ครับเราไม่ได้ไปจับมือกับใครเป็นรัฐบาล
อืม อืม อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องที่เอมีการ เรียกว่าพูดถึงว่าคอยจับตาว่าอย่าใช้คำถ้อยคำที่มันแบบใช้ศัพท์คำต่ำๆอะไรเงี้ยในการอภิปรายด้วยในฐานะ เป็นสสรุ่นใหม่เป็นพรรคคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยไม่ควรที่จะแบบใช้คำแบบนั้นเนี่ยเหมือนเป็นการมาท้วงติงไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็คือผมคิดว่านักการเมืองทุกคนนะครับเวลาจะพูดอะไรในสภาเนาะไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามความรับผิดชอบทางกฎหมายเนาะคือความรับผิดชอบทางการเมืองผมคิดว่าเรารู้อยู่แล้ว ว่าเหนือดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดอะไรเรารู้อยู่ครับว่าพี่น้องประชาชน
ควบคุมการประท้วงหรือการควบคุมเรื่องของการองครักษ์พิทักษ์ข้อบังคับอะไรนี่ด้วยบ้าง
ก็คงต้องมีคนที่
มีไหม
ก็คงต้องมีคนที่พร้อมจะเรียกว่าอะไรครับ พิทักษ์ การประชุมสภาจากการประท้วงที่ผิดข้อบังคับครับ
พิทักษ์ญัตติหรือว่าอะไรเงี้ยนะ ก็พอจะมองเห็นอยู่นะในพรรคประชาชนก็มีหลายคนเลยที่แบบ
ដាក់ចឹងហើយដាក់នេះ
จะเป็นมือในการที่คอยแบบ
យកផង ទៅស៊ូចិត្តផ្លាច់
ควบคุมแล้วกันนะคะควบคุม
ស៊ូផងទៀត ដាក់ថយក្រាស់ទៅ ស៊ូផ្លាច់
การประท้วง ให้
ទេខ្ញុំ
เอ๊ะแต่จริงๆมันหน้าที่ประธานเนาะ
គឺតែ នេះផឹក
จริงๆเราทำอะไรไม่ได้หรอกครับมันเป็นสิทธิ์ในการประท้วงแต่นั่นแหละผมก็กลับมาที่ผมตอบไปก่อนหน้านี้ว่า
ដាក់ កែ ណាទេ អានេះ ទៅទេ ជឿ
คือจะพูดอะไรในสภาครับไม่ว่าจะอภิปรายหรือประท้วงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนระลึกไว้เสมอเนาะ
ចាំ ចាប់ត
ว่าคำพูดนั้นมันจะถูกบันทึกไป
វា ទុកលេខ ហើយចំណាំ ថង ក្រៅហើយស៊ូ
ตลอดกาลนะครับ
อืม
แล้วก็
นะคะ
จะพูดอะไรจะทำอะไรสมเหตุสมผลหรือไม่เนี่ยก็นึกอยู่ตลอดว่าประชาชน
ដង ហ្នឹងមក វាបកអស់ បាច់ ប្រមាថដល់ហើយ មកចាំច្រើន ខ្ញុំ
อืม
4កែវ បាន
ก็มองเข้ามาอยู่ครับ
โอเค
វា បើសិនជា ផឹកនេះ
ฝากถึงพี่น้องประชาชนติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ค่ะคุณผลิตคะ
8 15 ទៅ4 កែវ នេះខ្ញុំ មក ជើងជ្រោ
ครับก็ต้องบอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันเป็นเวทีสำคัญ
វានោះ អានោះ វា ជាម៉ាស៊ីន គ្នាមែនទេ
ในการมาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับ
ចង់ អស់ហើយ ដាក់ជា សិន មក
คือแน่นอน คงจะคาดหวังได้ยากที่การลงมติเนี่ยจะนำไปสู่การล้มนายกหรือว่ารัฐมนตรีในแต่ละครั้งได้เพราะว่ารัฐบาลมีเสียงข้างมากในสภาโดยปกติอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือว่าพอพี่น้องประชาชนได้รับฟังข้อมูลทั้งสองด้านทั้งคำอภิปรายของฝ่ายค้านทั้งคำชี้แจงของทางนายกและก็รัฐบาลเนี่ย ท่านคิดว่าท่านควรจะให้ความไว้วางใจกับรัฐบาลนี้ต่อหรือไม่
ចាំ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะ
មក លើទៀត លើ ថ្ងៃទៀត
ให้พี่น้องประชาชนที่รับชมเนี่ยถามในใจตัวเองอยู่เสมอ
14
แล้วไม่ว่าจะคำตอบคือใช่หรือไม่เนี่ยก็พกความรู้สึกนั้นเข้าคูหาการเลือกตั้งครั้งถัดไป
14 ប្រហែល ចុះហើយ
ไม่ว่าจะเป็นในปี
និយាយចូល
70 หรือว่าจะเร็วกว่านั้นนะครับอันนี้คือผมคิดว่าเป็นสาระสำคัญนะครับแล้วก็
នឹងគេ ថាចាប់ទៅ និយាយ14 មុន13 មែន តែ14 14 7 18 បាទ
ต้องขออภัยที่ไม่สามารถ ต่อสู้จนทำให้มันกระจายเวลาออกไป
វិធីការ
ที่มันดีกว่านี้ได้แต่ผม
อืม
លេខ
คิดว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย
อืม
14 8 ទៀត
ยังไงถ้า อะไรที่พรรคทำได้เพื่อพยายามทำให้เนื้อหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงดึกๆและอาจจะไม่ได้ดูสดได้อย่างสะดวกเนี่ย
មាន ណា ដូចគ្នា គឺថាអញ្ចឹងហើយដើម្បីវា មិន
มารีรันให้ทุกคนได้เห็นในช่วงวันถัดไปเราก็จะทำเต็มที่ครับ
អត់ទេដែរ មក
ค่ะแล้วก็แน่นอนสื่อก็คงจะมีการรายงานเรื่องนี้กันแบบ 24 ชั่วโมงนะคะเราก็จะอดหลับอดนอนไปด้วยกันนะคะยังไงเดี๋ยวติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ 24 มีนาคม
ដល់ បាន ចាំបាយ អូ ដែរ គឺ
8 นาฬิกาไปจนถึงวันที่
វា ចំណេញ ព្រេនមក
26 มีนาคมนะคะช่วงนี้ขอบคุณคุณพริษฐ์
វា ទៅមក ទៅ
วัชรสินธุโฆษกพรรคประชาชนมากค่ะสวัสดีค่ะ
តែ ឲ្យខ្ញុំ តែ មក
ขอบคุณมากครับ
តែ មើលឲ្យ
ขอบคุณค่ะ
បើវាដាក់ចុះឡើងវា។